ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงแมวจะมา Rebuild อาวุธ Melee อีกหนึ่งชิ้น ที่โหดขึ้นมากๆ หลังจากที่ mechanic Heavy Slam เนี่ยได้ถูกปรับให้ดียิ่งขึ้น กับอาวุธที่มีชื่อว่า Arca Titron จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน Arca Titron จัดเป็นอาวุธ Melee ประเภทค้อน ที่มีค่า stat เด่นๆเลยก็คือ Base Damage Crit Chance แล้วก็ Status Chance ส่วนค่า stat ที่เป็นปัญหาก็ Attack Speed ครับ แม่งตีโคตรช้าเลย โดยการโจมตีแบบ Slam Attack จะทำให้ศัตรูติดสถานะช็อตไฟฟ้าทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการฆ่าศัตรูทุกๆหนึ่งตัวด้วยการโจมตีที่ไม่ใช่ Slam Attack จะทำให้เราได้รับ buff Slam Capacitor เพิ่มขึ้นหนึ่งชาร์จ และจะสามารถสะสมได้สูงสุดไม่เกินห้าชาร์จ โดยในแต่ละชาร์จจะช่วยเพิ่ม damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์และรัศมี สอง เมตร ให้กับการโจมตี Slam Attack ในครั้งถัดไป โดยเราจะสามารถซื้อ blueprint ของ Arca Titron ได้จากในหน้า Market เลยนะครับ และนี่ก็คือ build ของ Arca Titron ที่ลุงแมวทำเอาไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นเพียงแค่ build เดียว แต่ว่าสามารถเอาไปใช้งานได้หมดทุกที่เลย และจะเน้นไปที่การโจมตีแบบ Heavy Slam Attack อย่างเดียวเท่านั้น โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองทดสอบ build นี้กับศัตรูในโหมด Steel Path กันดูดีกว่า กรีเนีย คอปัส Infested สำหรับความน่าใช้งานของ Arca Titron เนี่ย ลุงแมวขอให้เกรดมันอยู่ที่ A บวกครับ ทุบโคตรแรง ระยะกว้าง กระจายสถานะช็อตไฟฟ้าได้ แถมยังมี buff พิเศษที่เอาไว้เพิ่ม Slam Damage ได้อีกด้วย โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีมากๆอีกหนึ่งชิ้นเลยนะครับ แต่สาเหตุที่ลุงแมวยังไม่ได้ให้เกรดมันถึง Tier S เนี่ย นั่นก็เพราะว่า หนึ่ง มันเป็นอาวุธที่โจมตีได้ช้ามากๆ เลยทำให้ต้องใส่ mod เพิ่ม Attack Speed เข้าไปช่วยเร่งแอนิเมชันตอนทุบอย่างน้อยหนึ่งใบ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะใช้เวลาในการงัดค้อนนานเกิน สอง ถ้าศัตรูมีไม่ค่อยเยอะ หรือว่าไม่ได้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเนี่ย ประสิทธิภาพของ Arca Titron ใน build นี้ก็จะลดลงไปอย่างมากเลยทีเดียวครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะ เพราะฉะนั้นถ้าถามลุงแมวว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยน่าลงทุนบิวมาใช้งานหรือเปล่า ลุงแมวก็จะตอบกลับไปว่าบิวไว้เถอะครับ ถ้าถึงเวลาต้องได้ใช้มันดีแน่นอน และก่อนจะจากกันไปฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กับคลิปนี้หน่อยนะครับ รอบนี้ลุงแมวขอสัก หนึ่งร้อยเจ็ดไลค์ก็แล้วกัน ถือว่าเป็นค่าปัดฝุ่น โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลุงแมวไปละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย
We will all share in this bounty. Hold out as long as you can.